ที่โรงเรียนวัดปากน้ำโจ้โล้ครับ นี่การตักไอติมพ่อค้าเก่าขายไอติมอยู่ที่ชะอำณโรงสักแก้วเมืองเพชรนี่
ตอนนี้แต่มาตัดทางนี้มั่งตัดทางนี้มั่งนะ
นะครับก็วันนี้สโมสรไลออนในภาค 3104 นะวันนี้ท่านไลออนรัฐพลกาญจนมณีผู้ว่าการไลออนสากลภาค 3104 ก็มาเปิดงาน นะโดยมีสมาชิกสโมสรในภาค 3104 นะครับไลออนสุขุมวิท นะท่านก็ พูดง่ายๆว่าเป็นต้น แม่งานนำทีมพวกเรามานะครับ ซึ่งมากัน ประมาณตอนนี้นะครับ 8-9 สโมสรครับ ซึ่งก็มากันเยอะครับวันนี้สโมสรไลออนกรุงเทพสุขุมวิทสโมสรไลออนกรุงเทพอุดมสุขสโมสรไลออนกรุงเทพแหลมทองสโมสรไลออนกรุงเทพอุดมสุข2018สโมสรไลออนกรุงเทพสุพรรณหงส์สโมสรไลออนกรุงเทพมหานครนะเอามากันเลย
2018ด้วย
2018 ประกาศไปเมื่อกี้แล้ว
ไม่ได้
นะครับแล้วก็
ต้องเข้าแถว
ไลออน
กินไอติมของท่านนายกณรงค์ศักดิ์ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง
สโมสรไลออนเจ้าภาพที่เป็น สถานที่จัดงาน
ถือว่ามาไม่ถึงฉะเชิงเทรา
โดยนายกณรงค์ศักดิ์แก้วเมืองเพชรกำลังตักไอติมอยู่
ไม่ไหวก็ทานไปแล้ว แต่เดี๋ยวถ้าทานอีกจะต้องไปทานก๋วยเตี๋ยวอีกชาม
แล้วก็ยังมี
ฉันทานหวานแล้วฉันต้องหาคาว
กองทุน นะทวีอภิรดีพินโย นี่เป็นกองทุนของอดีตนายกไลออนสุขุมวิทเขา นะครับแล้วก็ยังมีประธานฝ่ายธรรมนูญข้อบังคับไลออนสืบพงศ์ภูลธีรานุวัฒน์สโมสรไลออน จากพนัสนิคมนะสโมสรไลออนพนัสนิคมสโมสรไลออนกรุงเทพนิมิตใหม่โดยท่านไลออนธนาชัยดรุณสนธยานะสโมสรไลออนกรุงเทพนิมิตใหม่ครับโอ้โหมากันเยอะนะฮะนี่เรามาร่วมแรงร่วมใจกัน อันนี้คุณครูนะครับคุณครูผู้ขยัน นะแล้วก็เก็บภาพ คุณครูมาแล้วครับ คุณครูต่อสุดท้ายเลยต่อคิวสุดท้ายเลย คุณครูหันหน้าหน่อย ที่อ่านรายชื่อไปทั้งหมดนะครับเป็นสมาชิกสโมสรไลออนในภาค 3104 มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ โอ้โหครับ ไลออนพี่สาวผมมาจากนู่นครับอุดมสุขครับบินมาจากเชียงใหม่เชียงรายเลยนะครับโอกาสน่าจะไปเที่ยวเชียงรายนะ
เชียงรายค่ะ
จะไปล้มทับจะไปกินอะไรล่ะเชียงรายอร่อย นะ ไปเที่ยว ตลาดอินโดจีนกันแล้วกันนะครับที่เชียงราย ตอนนี้แม่น้ำโขงที่กำแพงที่กำลังขึ้นเลยครับเชียงของ
มันขึ้นน้อยค่ะ
ขึ้นน้อยนะ
ก็ตอนก่อนมาเนี่ยลูกสาวไปอยู่วัดเพราะว่าเขาบอกเขาขี้เกียจอ้อมไปเชียงคำแล้วออกมาส่งเครื่องจะไม่ทัน
ครับ โอ้ครับครับ
มันขึ้นแล้วมันขึ้นน้อยนั่งดูแม่น้ำโขงจ้า
มาร่วมกันครับ ครับ ครับ
แม่น้ำโขงใช่ไหม
แม่น้ำโขงตอนนี้ก็มีบางคนก็เป็นห่วงว่ามันจะน้ำท่วมแบบเป็นจีนไหม ไม่ท่วมนะแต่วันก่อนนี้ที่บอกว่าบึงกาฬน้ำขึ้น9 เมตรแล้วนะครับ
ถ้าเขาปล่อยเขื่อนที่จีน
ครับ
เขาทำเขื่อนไว้
ครับใช่ครับ
แล้วเขา
ผลิตไฟฟ้า
จีนน้ำท่วม
ครับนายกมองกล้องหน่อยนายก
ครับ
นายก
กำลังปวดหลังเลยครับ
พ่อค้าเก่าขายไอติมอยู่ชะอำณโรงสักแก้วเมืองเพชรครับโอ้โห คุณครูครับคุณครูครับ
คุณครูค่ะคุณครู
คุณครูครับอร่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วย
นายกขายไอติมเก่ง
เอาละครับวันนี้ก็ลากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปครับ
อันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย